สวัสดีค่ะนีน่าทาโรต์ไพ่ยิปซีติริพรมนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ในหัวข้อดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ ซึ่งต้องบอกกันว่าทำนายแบบภาพองค์รวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใคร เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ดวงการเงินประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ผู้ที่เกิดในวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์ตัวนี้ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย วันนี้คือนีน่าทำเป็นแบบ pick a card นะ มีไพ่เล่นทั้งหมดอยู่ 4 กองด้วยกันนะคะ เรามาดูกองที่ 1 นะคะ เป็นมะนาว กองที่ 2 นะคะ เป็นดอกไม้สีชมพู กองที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้สีขาวนะคะ เห็นชัดไหม กองที่ 4 นะคะ เป็นเลมอนนะคะ ก็จะเปรี้ยวตั้งแต่กองที่ 1 ถึงกองที่ 4 เลยนะ ใครชอบกองไหนนะคะ ใครชอบดอกไม้หรือว่าชอบมะนาวหรือเลมอนนะคะ ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้วนะคะ เรามาดูคำตอบกองที่ 1 กันนะคะ กองที่ 1 นะคะก็คือมะนาวนะคะ มะนาวให้ความหมายบอกว่าโชคดีนะคะ ขอให้คุณจงโชคดีนะคะ ในรอบนี้นะคะ คำแนะนำในการใช้ชีวิตนะคะ บอกว่า จงมองหาคนอย่างนะคะ จงมองคนไม่ใช่มองหาคน จงมองคนอย่างทะลุปุโป่งนะคะ ถึงเบื้องหลังของเขาและตัวตนที่แท้จริงของคนคนนั้น และจงรับผิดชอบต่อทัศนคติของตัวเอง การแสดงออกต่อสังคมของคุณ มันคือจุดเริ่มต้นเพื่อค้นพบตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ อันนี้คือกองที่ 1 เรามาดูกันนะคะว่ามะนาวนะคะ จะพูดถึงดวงการเงินของคุณว่ายังไงนะคะ ใบแรกนะคะ 5 ไม้เท้าก็ดูจะวุ่นวายนะ เดือนนี้นะ การเงินนะ อ่ะ จะผ่านไปได้ไหมนะคะ 3 ถ้วย 8 ดาบ The Strength นะคะ Artist นะคะ Artist การจินตนาการ 3 เหรียญ ผ่านไปได้เหมือนเดิม แต่ระวังนิดนึง จะมีคนเอาปัญหาเดือดร้อนใจวุ่นวายมาให้ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของเซ็นเอกสารสัญญา การกู้ การค้ำ หรือว่าเราอาจจะเป็นเจ้าหนี้ก็ได้ เช่นมีคนมาขอหยิบยืมแล้วเราก็เป็นเจ้าหนี้ หรืออาจจะต้องระวังในเรื่องของคำว่าลูกหนี้ เช่นถ้าคุณเป็นลูกหนี้นะ แล้วคุณอาจจะมีเจ้าหนี้แบบบีบอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นกัน เจ้าหนี้ข่มขู่บ้างแหละนะคะ อันนี้อยากให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเตือนมาแบบนั้น แต่ว่าสุดท้ายในเดือนนี้คุณก็จะผ่านไปได้ คือการเงินของคุณอะมันจะดูวุ่นวาย ดูวุ่นวายอยู่ในช่วงแรกๆนะคะ ช่วงแรกๆก็จะผ่านไปได้ ถึงจะวุ่นวายแต่ก็ผ่านไปได้ แล้วก็ที่สำคัญนะในเรื่องของคำว่ารายได้ของคุณนะนีน่ามองว่าคุณน่าจะมีรายได้มามากกว่า 2 ช่องทาง 3 ช่องทางขึ้นไป บางคนอาจจะมีรายได้ประมาณ 3 ช่องทาง ทำธุรกิจไง ธุรกิจส่วนตัว ทำงานประจำด้วย แล้วก็ทำหลากหลายอาชีพ เรียกว่าแบบเหมือนฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือทำหลายอย่าง ก็จะมีรายได้เข้ามาทุกๆช่องทาง แล้วคุณก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกค้า มีลูกค้าประจำ สั่งซื้อสินค้าแบบประจำ มีลูกค้าแบบสัญจร ลูกค้าจร จะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อ ขอดีลงานกับคุณ ขอเจรจา ขอพูดคุย ขอต่อรองกับคุณในเรื่องของทางการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอกสารสัญญา ดูดีเงื่อนไข ไม่ว่าคุณจะเซ็นเอกสารอะไรกับใครก็ตามนะคะ เป็นเอกสารแบบไหนก็ตาม ถ้าเป็นเอกสารทางด้านกฎหมายเนี่ย ให้อ่านดีๆ ให้อ่านให้รัดกุมนะคะ ดูเงื่อนไขดีๆนะว่าเราถูกเอาเปรียบไหม หรือว่าเราเสียเปรียบอะไรหรือเปล่านะคะ ก็จะวุ่นวายนิดนึง แต่คุณก็จะผ่านไปได้แหละนะคะ มีเงินให้คุณได้เก็บอยู่นะคะ ขอดูซิว่าในช่วงสิ้นเดือนนะ รายได้ของคุณนะ มันจะมีพอกับรายจ่ายไหมนะคะ มีรายได้กับรายจ่ายพอใช้ มีเงินให้คุณได้หมุนใช้หนี้ทันในสิ้นเดือนนะคะ มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงไหม ไม่ค่อยมีอ่ะ เอาง่ายๆคือไม่อยากให้คุณเสี่ยงโชคเลยในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็งดไปนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ กองที่2นะคะ ดอกไม้สีชมพูนะคะ ดอกไม้สีชมพูพูดถึงเรื่องของคำว่าความสุขที่คุณจะได้รับนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเส้นทางชีวิตแบบใดก็ตาม ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะ มาอยู่ในจุดยืนของคุณ ทำหน้าที่ของการเป็นผู้นำของคุณ สร้างแรงบันดาลใจ และคุณจะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณได้ จงเคารพและจงให้เกียรติผู้อื่นนะคะ เท่ากับที่คุณให้เกียรติตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูกันนะ การเงินของคุณนะคะ การเงินจะเป็นยังไง Justice นะคะ 5 เหรียญ 3 ถ้วย ไพ่เดสขึ้นมา โอ้โห 2 ดาบ พลังงานดูเหมือนจะค่อนข้าง หนักอยู่พอสมควร รายได้ก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว และแบบรายจ่ายยังเยอะด้วย รายจ่ายคุณมันมาแบบหลายช่องทางมากๆ มันทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกหดหู่ในเดือนนี้มากๆเลย อยากให้ระวังบางทีมันอาจจะติดลบได้ และก็ยังเตือนด้วยว่าการเงินของคุณในเดือนนี้อย่าประมาทนะคะ พูดในเรื่องของคำว่าการฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาล ใครที่กำลังมีประเด็นปัญหาอยู่ในเรื่องของทางการเงิน หรือว่าเป็นคดีความกับใครอยู่ มีลูกหนี้ มีเจ้าหนี้ ฟ้องเป็นโจทก์ ฟ้องเป็นจำเลยอะไรพวกนี้ค่ะ ขอดูหน่อยซิว่าถ้ามันเป็นโจทก์จำเลยจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นโจทก์ ถ้าตัวคุณเป็นโจทก์ คุณจะชนะคดีไหม มีเกณฑ์ชนะคดี ถ้าคุณเป็นจำเลย คุณจะชนะคดีไหม โห ก็สู้สุดฤทธิ์เหมือนกันนะ คือนีน่ามองว่าคดีเนี้ย รอบนี้ถ้าคุณมีคดีจริงๆนะ สู้กันยาวพอสมควร สู้กันยาว งัดหลักฐานมาสู้กัน งัดหลักฐานมาสู้กันอะ ไม่มีใครเอาใครลง ไม่มีใครเอาใครลง แล้วไม่มีใครยอมใครด้วย ก็จบยากนะคะ อันนี้คือนีน่าพูดประเด็นคนที่มีคดีความ แต่ถ้าใครไม่มีคดีความก็แล้วไปจบไปนะคะ เรามาดูกันต่อ ในกองที่2เนี่ยบอกว่ารายได้ของคุณนะ มันจะเข้ามาแบบยากมาก จะมีรายได้ที่ค่อนข้างยากมาก แล้วก็มีเหตุการณ์ทำให้คุณต้องเสียเงิน คำว่าเสียเงินในที่นี้คือเยอะ เรียกได้ว่าต้องควักเงินในกระเป๋าออกมาใช้จ่าย ควักเงินในบัญชีที่เก็บไว้ออกมาจ่าย มีเรื่องของการสูญเสียการเงิน ในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น มีเรื่องของการหยิบยืมมันเกิดขึ้น เราไม่จ่าย ไม่คืนหนี้อะไรแบบนี้นะคะ หรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินนอกจากคำว่ารถพังรถเสียแล้วยังเหมือนแบบโดนเรี่ยรายด้วย แล้วก็มีเหตุให้แบบต้องจ่ายทีละเยอะๆอะ สมมติว่าเฮ้ยเรามีรายได้แค่วันละพัน แต่พรุ่งนี้มันจะมีรายจ่ายให้เราออกไปแล้วสัก 4,000 3,000 4,000 5,000 แล้วมันจะเงียบไปอยู่ช่วงหนึ่ง รายได้จะเงียบไปอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วมันก็เหมือนจะมีรายได้เข้า แล้วมันก็จะเหมือนมีรายจ่ายทำให้คุณต้องแบบจ่ายออกไปอีก ซึ่งทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจ ถ้าถามถึงมีคนแบบจะช่วยคุณไหม จะมีคนมาอุปถัมภ์คุณไหม จะแบบมีใครที่แบบพอจะให้คุณแบบได้ เขาเรียกว่านะ สามารถ เป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ มีไหม เหมือนยากอะ เหมือนแบบ เหมือนต้องพึ่งตัวเองอะ แต่มันก็จะพอมีอยู่บ้างแหละ แต่ส่วนใหญ่เหมือนคุณต้องพึ่งตัวเอง คำว่าพอมีนี่หมายถึงว่า สมมติว่าคุณไปขอหยิบยืมกับคนคนหนึ่ง ไม่ว่าจะยืมกับผู้หญิงหรือยืมกับผู้ชายก็ตาม เขามีให้คุณได้แต่อาจจะแบบไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าส่วนที่เหลือเหมือนคุณต้องแบบควักออกมาจ่ายเอง ซึ่งคุณอาจจะต้องจำเป็นเอาเงินเก่าที่คุณมีในบัญชีอะค่ะ มาจ่าย บางคนจะบอกว่าหนักเกินก็คือแบบเงินในบัญชีนี้คือแทบไม่มีเลย มันก็ยิ่งจะแบบ โอ้โห อันนี้คือเรียกได้ว่าโหดเหมือนกัน กองที่3นี่คือโหดมาก รายจ่ายมันเยอะ รายจ่ายมันมาหลากหลายช่องทางมากนะคะ ขอดูหน่อยซิว่าเดือนนี้คุณมันจะรอดไหมอะ เป็นแบบนี้ โอ้ยไม่รอดน่ะ 5 ดาบขึ้นมา เหงาเลยอะ เพราะฉะนั้นนะ รายได้ของคุณมีเท่าไหร่เก็บ กินให้น้อยลง คือบางคนจะบอกอู้ยากมากเลยค่ะ กินให้น้อยลงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย ลองบริหารการเงินใหม่ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ลองบริหารการเงินใหม่ดีๆนะคะ อ่ะโอเค เรามาดูกันต่อนะคะ ในกองที่3นะคะ เป็นดอกไม้สีขาวนะคะ ดอกไม้สีขาวนะคะ บอกว่า อายุยืน พูดถึงการอายุยืนนะคะ การบรรลุเป้าหมายนะคะ การมุ่งมั่นที่จะทำฝันให้มันเป็นจริง ตั้งเป้าหมายระยะสั้นของคุณเพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้กับคุณ เรียนรู้ที่จะควบคุมตนเองนะคะ ไม่ใช่การบงการคนอื่น การควบคุมคนอื่นนะ เพราะว่าถ้าเราไปบงการคนอื่นก็จะกลายเป็นว่าเราเผด็จการจนเกินไป หากขาดสติจะกลายเป็นคำว่าชอบบงการเจ้ากี้เจ้าการคนอื่นนั่นแหละนะคะ อย่าหลงไหลในความสามารถของคนอื่นจนเกินไป แต่จงใช้ความสามารถของคนอื่นมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราจะดีกว่านะคะ อ่ะกองที่3ให้คำแนะนำแบบนี้นะคะ เรามาดูกันซิว่าการเงินของคุณจะเป็นยังไง อัศวินถือเหรียญนะคะ7ถ้วย6ไม้เท้า10เหรียญ แล้วก็คิงถือถ้วยนะคะ พลังงานดีตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ใบแรกเลย บอกว่ารายได้ของคุณอะมี แต่มันจะเท่าเดิม อยู่เท่าเดิม ไม่ได้มีมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีน้อยลงกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะจ่ายไปแค่ไหน จะมีรายรับมากเท่าไหร่ หรือจะจ่ายไปเยอะมากน้อยแค่ไหน สุดท้ายคุณก็จะมีรายได้เท่าเดิม อยู่ในบัญชีอยู่กับคุณ แบบไหนยังไง สมมติว่า เรามีบัญชี มีเงินในบัญชีอยู่ สักประมาณ 20,000 แล้วกัน มีเงินในบัญชีอยู่ 20,000 อันนี้มันคือไม่เกี่ยวกับบัญชีแล้วนะ แต่รายได้ของคุณมันเยอะมากกว่า 20,000 มันเยอะกว่าในบัญชีอยู่แล้ว และรายจ่ายของคุณมันก็เยอะตามไปด้วย แต่คุณจะแบบ ไม่ได้มีเงินเก็บมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่า 20,000 และคุณก็ไม่ได้เอาเงินเก่าในบัญชีใน 20,000 คุณมาใช้ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างแบบ เหมือน คุณมีความคิด เหมือนคุณมีไอเดียว่าแบบเฮ้ยอยากจะเอาเงินไปลงทุนจังเลย เอาไปต่อยอด ทำธุรกิจกับเพื่อน ทำธุรกิจกับคนในครอบครัว ชวนคนในครอบครัวทำธุรกิจด้วยดีกว่าจะดีไหม แล้วลงทุนแล้วมันจะโอเคหรือเปล่า จะมีรายได้ที่แบบเยอะมากขึ้นไหม มีรายได้เยอะมากขึ้นก็จริงในเดือนนี้ นะคะ แต่เพียงแค่รู้สึกว่า เงินเก็บมันอาจจะแบบยังไม่ได้เยอะตามไปด้วย แต่มันจะมีการ เขาเรียกว่านะ มีการขยับขยายในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนมากขึ้นนะคะ แต่คุณจะแค่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้มากพอ แต่มันจะมีอย่างแน่นอนมีเก็บอาจจะแบบเหมือนที่นีน่าบอกมันอาจจะไม่ได้มีเก็บเยอะแค่นั้นเองแต่มันจะมีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้ขาดเรียกได้ว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่มันไม่ได้ขาดนะคะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณคนที่คอยช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคอย support นะคะหรือว่าเวลาที่เรามีปัญหาติดขัดเดือดร้อนใจเรื่องของทางการเงินก็แบบมีคนในครอบครัวนี่แหละคอยช่วยเหลือคุณเอาไว้อยู่นะคะ ก็ถือว่าดีนะแล้วก็ถ้าใครคิดที่แบบอยากจะ ช่วงนี้เอาเงินไปลงทุนในเรื่องของการเทรด ลงทุน เงินในหุ้น เงินดิจิตอลอะไรพวกนี้ค่ะดิจิตอลอะไรพวกนี้นะ อยากลงทุนแบบนี้ก็สามารถลงทุนได้ นะคะ กำไรมันจะเยอะไหมขอดูหน่อย กำไรไม่ได้เยอะมากแต่ลงทุนได้อยู่นะคะ แล้วก็มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงไหมเดือนนี้ มีแต่มันไม่ได้น้อยมันไม่ได้น้อยพูดผิดโอ้ยขออภัย <laughs> บางคนจะว่าดีแล้วค่ะอาจารย์ไม่น้อยก็ดีแล้วงั้นก็แบบนั้นแล้วกันนะคะมีเยอะ ไม่ได้น้อยหรอกละกันนะคะมันพูดไปแล้วมันแก้คำพูดไม่ได้โอเคจบลงไปนะคะมาดูกันต่อนะกองที่4นะคะเป็นเลมอนนะคะเปรี้ยวจี๊ดหอมด้วย พูดถึงเรื่องของการทำความสะอาด สะอาดจิตใจนะคะ อย่าตึงเครียดนะคะ นี่คือโอกาสที่คุณจะได้สร้างความเข้มแข็งในจิตใจของคุณและก็เรียนรู้ที่จะ ยุติความขัดแย้งกับคนอื่นและความขัดแย้งภายในใจของคุณเองด้วยเช่นกันการจัดการกับตนเองมันง่ายกว่าที่เราจะไปแก้ไขความขัดแย้งกับคนภายนอกนะคะ อ่ะ กองสุดท้ายแล้วนะคะเรามาดูกันซิว่าเป็นยังไง ใบแรกนะคะ6ถ้วยพลังงานดีมากการเงินของคุณ4ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า การเงินมั่นคง เด็กถือถ้วยอ่ะดูซิอีกใบหนึ่ง ว้าวอัศวินถือถ้วยการเงินดีเรียกได้ว่ารายได้เข้ามาเยอะบางคนอาจจะทำธุรกิจเยอะหลายตัวนะมันไม่ใช่แค่แบบสัก2อย่างขึ้นไปคือน่ารู้สึกว่า น่าจะทำ อะไรที่มันมากกว่า6อย่าง7อย่างขึ้นไปแล้วรายได้มันก็มีเข้ามาตลอดเข้ามาเรื่อยๆมันได้มาจากคำว่าเพื่อนแนะนำมา พี่น้องแนะนำมาญาติรู้จักแนะนำมาให้รู้ว่าเราทำธุรกิจตัวนี้ตัวนี้นะเหมือนมันเป็นการแบบพูดแบบปากต่อปาก ปากต่อปากแล้วก็ เป็นการ present แบบปากต่อปากโฆษณาแบบปากต่อปากเหมือนคุณแบบไม่ต้องไป โฆษณา ad ยิง ad อะไรพวกนี้เหมือนแบบเขาแบบแตกแขนงให้กับคุณแบบปากต่อปากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีไหมดี การเงินของคุณจะเยอะ การเงินของคุณจะมั่นคง ใครที่แบบเคยได้แบบ 100% คุณก็จะได้แบบ 100% ของรายได้ คำว่ารายได้100% ของคุณอาจจะแบบบางคนอาจจะบอกว่า100,000ค่ะ เคยได้เดือนละแสนก็ได้แสน หรือบางคนบอกว่าเคยได้เดือนละ50,000ก็50,000ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ไม่มีลด ไม่มีลดก่อนไม่มีลดไปแล้ว ไม่มี <laughs> เดี๋ยวไม่มีลด ไม่มีลดลงต้องใช้คำนี้นะคะ แล้วก็ มีเก็บไหมในเดือนนี้ มีเก็บมากขึ้น อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มีเก็บมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือคุณคอยให้โอกาสคุณตลอดเวลา แล้วก็ คือน่ารู้สึกว่า คุณจะมีโชคด้วยแหละนะคะ โชคจากเด็กเขาเรียกว่านะเด็ก เป็นเด็กอะรู้สึกว่าจะเป็นเด็กเอาโชคลาภมาให้จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายพวกนี้นะคะ แล้วก็มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้กับคุณตลอดเวลาทางการเงิน คุณจะได้ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ในวนกลับมาหมดเลย ก็ถือว่าพลังงานดีมากอะเดี๋ยวหน่อยขอดูหน่อยซิ ช่วงสิ้นเดือนนะคะ ค่าใช้จ่ายแบบฟิกๆเลยอย่างเช่น ค่าบ้าน ค่ารถ เช่าบ้านผ่อนรถใช่ไหม ค่าอะไรอีกอะค่าโทรศัพท์ ค่าไฟ ค่าน้ำอะไรอย่างเงี้ย จะมีจ่ายทันไหมเดือนสิ้นเดือน มีจ่ายทันเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องกังวล เพราะอย่างที่บอกแล้วรายได้ของคุณมันจะเข้ามาเยอะมาก โอเค จบลงไปแล้วนะคะ ที่สำคัญคือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย